ตัวน้ำมันงาดำสกัดเย็นเกรดบริสุทธิ์เข้มข้นของเราเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยนะตัวสารสกัดจากน้ำมันงาดำเพียวๆนะไม่ได้มีส่วนอื่นมาผสมนะของเรานี่เป็นสารสกัดงาดำเพียวๆแบบเข้มข้นนะครับ เรียกง่ายๆว่า1ใน1กล่องนี่ก็ประมาณนะครับ เขาเรียกว่า500มิลลิกรัมนะ700มิลลิกรัมนะ500นี่อยู่ใน softgel นะครับแล้วก็ อีก200มิลลิกรัมเนี่ยเป็นเปลือกนะครับเป็นเปลือกหรือเป็น softgel หรือเจลาตินจากข้าวโพดนะครับก็เราสามารถทานได้เลยนะครับตัวนี้นะจะช่วยเรื่องอะไรหลักๆนะฤทธิ์ของเซซามินนะฮะจากงานวิจัยที่เรา ได้ ค้นพบนะฮะก็คือช่วยเร่งปฏิกิริยากรดไขมันหรือ fat burner นะครับลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายแล้วก็เพิ่มการทำงานของวิตามิน E นะครับวิตามิน E นะครับทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นแล้วก็ ช่วยลดปฏิกิริยา ที่เกิดจาก ภาวะความจำเสื่อมในสมองแล้วก็ตัว โรคหลอดเลือด เส้นเลือดตีบในสมองนะครับแล้วก็มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระป้องกันโรคมะเร็งแล้วก็ช่วยเรื่องของการต้านการอักเสบภายในนะแล้วก็อักเสบภายนอกแล้วก็อักเสบแบบเฉียบพลันได้ด้วยนะครับอันนี้คือฤทธิ์ของเซซามินนะครับ ประโยชน์ของเซซามินนะฮะหลักๆก็จะเป็นเรื่องของ ช่วยเรื่องของบรรเทาอาการปวดข้อปวดเข่าอักเสบรูมาตอยด์บำรุงหัวใจแล้วก็ช่วยให้เรานอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอทำให้เราหลับลึกนะครับบำรุงกระดูกนะฮะบำรุงผิวพรรณกระดูกบำรุงสายตาบำรุงสมองป้องกันอัลไซเมอร์นะครับแก้ผมร่วงนะครับบำรุงเส้นผมป้องกันโรคมะเร็งช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายแล้วก็ลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายเราได้ด้วยนะครับ งาดำนี่เรียกง่ายว่าเป็นเม็ดเล็กพลิกโลกเลยทีเดียวนะครับ เม็ดเล็กพริกขี้หนูนะครับมีประโยชน์ นานับประการเลยนะครับตัว Black Sesame Oil นะครับก็หลักๆก็จะเน้นในเรื่องของช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองของเรานะครับทำให้เราไม่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับ ทำให้เส้นเลือดในสมองเส้นเลือดในประสาทเราเนี่ยทำให้สมองเรามันผ่อนคลายนะครับ ไม่เกิดภาวะเครียดนะแล้วก็ลดเรื่องของความชะลอวัยนะฮะวันนี้เรากินงาดำเนี่ยมันจะเป็น เหมือนศาสตร์ชะลอวัยนะครับทำให้เราเนี่ยร่างกายแข็งแรงแล้วก็ มีผิวพรรณที่ดูดีขึ้นเปล่งปลั่งขึ้นแล้วก็ เขาเรียกว่าอ่อนเยาว์ลงนะฮะทำให้เซลล์เรามันแข็งแรงขึ้น3เนี่ยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายนะครับก็ ในงาดำนี่มันมีไขมันโอเมก้า369นะครับช่วยลดเรื่องของ ตัวป้องกันแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลในร่างกายเราได้นะครับ สี่เนี่ยนะครับช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนนะฮะตัวนี้ก็จะไปช่วยเสริมสร้างมวลกระดูกอ่อนใต้ข้อกระดูกของเราต่างๆทำให้เรา มีข้อกระดูกอ่อนและแข็งแรงข้อกระดูกแข็งแรงขึ้นแล้วก็รวมไปถึงนะครับในนี้นะครับเรามันก็จะมี เขาเรียกว่าแคลเซียมสูงนะฮะ3-6 เท่ามากกว่านมวัวอีกนะครับก็ช่วยป้องกันโรคมะเร็งนะฮะช่วยป้องกันมะเร็งนะครับในนี้ก็จะมีสารที่เรียกว่าเซซามีนเซซาโมลีนและก็เซซามอนเนี่ยมันจะช่วยต้านอนุมูลอิสระอย่างสูงนะฮะโดยเฉพาะในสาร ในงาดำที่เขาเรียกว่าเซซามีนเนี่ยมีฤทธิ์ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งนะครับไม่ให้เกิด การขยายตัวนะฮะหรือไปตัดวงจรอาหารของเซลล์มะเร็งนั่นเองสุดท้ายเซลล์มะเร็งก็ฝ่อไปนะครับแน่นอนล่ะวันนี้ตัวนี้เป็นสินค้าที่เรา ขายดีมาหลายปีแล้วนะฮะนอกจากวันนี้ สินค้าที่เราขายดีแล้วเนี่ยนะครับนอกจากมีงานวิจัยแล้วเนี่ยในคัมภีร์กุรอานนะครับก็ ในศาสนาในหะดีษหนึ่งนะของท่านศาสนทูตได้กล่าวไว้ว่า งาดำนี่เป็นพืชที่มีประโยชน์อย่างมากนะและเป็นยาที่รักษาได้ทุกโรคในหะดีษที่ท่านศาสนทูตกล่าวว่า แท้จริงแล้วในงาดำนั้นมียาที่สามารถได้รักษาได้ทุกโรคยกเว้นความตายนะ อันนี้คือคัมภีร์ที่เขาใช้กันมาเป็นหมื่นๆปีแล้วนะฮะเป็นเนื้อหาที่แบบก่อนที่จะเกิดงานวิจัยอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเรานะฮะวันนี้ตัวงาดำเองเนี่ยมันมีคู่บ้านคู่เมืองเรามาเนี่ยช้านานแล้วนะฮะอยากจะบอกว่าวันนี้ตัวเซซามีนเองเนี่ย Black Sesame เองเนี่ยช่วยลดอาการปวดข้อปวดเข่าเป็นหลักนะลดการต้านการอักเสบทุกชนิดในร่างกายแล้วก็ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งและที่สำคัญคือ มีแคลเซียมสูงกว่านมวัว 6-8 เท่านะฮะมีอย.มีสคบแล้วก็มีตาฮาลาลนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนพุทธคนคริสต์คนอิสลามสามารถพี่น้องมุสลิมทานได้หมดเลยนะครับ ทานได้หมดเวลาทานนะฮะการทานเนี่ยทานวันละกี่เม็ดก็ได้มื้อละกี่เม็ดก็ได้เราไม่ได้บังคับนะฮะแต่ถ้าจะให้เห็นผลนะฮะวันนี้ต้องทานช่วง ท้องว่างตอนเช้าๆท้องว่างร่างกายจะดูดซึมน้ำมันงาไป งาดำใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ช่วงก่อนนอนนะฮะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ทำให้ร่างกายนำสารอาหารไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับ